เสี่ยวินิตเลิศรัตนชัย บิ๊กบอสใหญ่บริษัทเฟสแอร์เฟสติวัล เจ้าพ่ออีเวนต์เมืองไทย เล่นใหญ่สมราคา โดยจะเตรียมไฟต์หยุดโลกที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นในต้นปีหน้า ซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆที่จะขึ้นเวที สวมรองเท้าต่อยมวยสากลเป็นครั้งแรก พบกับเดอะแพ็กแมนแมนนี่ปาเกียว สุดยอดแชมเปี้ยนโลกชาวฟิลิปปินส์ โดยไฟต์นี้จะระเบิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า ที่เมืองไทยซึ่งจะมีการแถลงข่าวใหญ่พร้อมเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่ไอคอนสยามเวลา สิบหก นาฬิกา ทางด้านปาเกียวจะบินมาร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ที่เมืองไทยด้วย ซึ่งในวันนั้นก็จะเปิดเผยด้วยว่าจะชกกับบัวขาวที่ไหน รวมถึงกติการายละเอียดต่างๆ เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่สมราคา